ในการจัดการปัญหาเกี่ยวกับเจ้าอยู่หัว
ที่สวนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนายวัชระเติมวัฒนพัฒน์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทรงคนองพร้อมด้วยเหล่าข้าราชการพนักงานและประชาชนได้ร่วมกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเนื่องในวันคล้ายวันประสูติค่ะ
สมเด็จพระบรม
4 กรกฎาคม 2555 มีพระชนมายุครบ 55 พรรษาค่ะ
ยั่งยืน ทั้งเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับ รองรับแนวนโยบายของพระบาท สมเด็จพระบรมราชินีนาถและ
ศาสตราจารย์ดร. สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีพระราชธิดาพระองค์เล็ก
พระบรมวงศานุวงศ์ ในด้านการที่ 4 กรกฎาคม 2555 ที่พระชนมายุครบ 55 พรรษา
ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถประสูติเมื่อวันพฤหัสบดีที่
เจ้าหน้าที่
4 กรกฎาคมพุทธศักราช
สำนักงาน องค์การบริหารส่วนตำบลทรงนองทุกท่านครับนางเจ้า
2500 ณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต
สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ทรงเป็นเจ้าฟ้านักวิทยาศาสตร์ผู้ที่มีผลงานดีเด่นของโลกในสาขาสารเคมีก่อมะเร็ง
ประสูติเมื่อวันพฤหัสบดี ศาสตราจารย์ดร. สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬา
และพิษวิทยาสิ่งแวดล้อม
ขึ้นเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม
ทรงได้ก่อตั้งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ขึ้นเมื่อวันที่
พ.ศ.
1 ธันวาคม 2530 โดยมีเป้าหมายสำคัญคือเพื่อเป็นการส่งเสริมความรู้ที่ได้จากการศึกษาวิจัยทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และสังคมศาสตร์ มาประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนาประเทศที่ยั่งยืนต่อไป ทั้งนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลทรงคนองได้ร่วมถวายความจงรักภักดีแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเนื่องในวันคล้ายวันประสูติ 4 กรกฎาคม 2555 ค่ะ จึงได้จัดกิจกรรมปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติจำนวน 55 ต้น และได้ปล่อยปลาพันธุ์น้ำจืดลงในแหล่งน้ำธรรมชาติจำนวน 55,000 ตัวค่ะ ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระบรมราชินีนาถ
ชน และสามารถนำพาชุมชนไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน
และพระบรมวงศานุวงศ์ในด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
อีกทั้งเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับคนอง ในการจัดการปัญหาเกี่ยวกับเจ้าอยู่หัว
ให้อยู่คู่กับประชาชนอย่างยั่งยืนต่อไป
สมเด็จพระบรม
โอ้โหพี่นัน
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอก สตูดิโอ บริการถ่ายวีดิโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ